เวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้เป็นเวลา ตื่นรู้มีตลอดเวลา เวลาเช้าก็เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาสายก็เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาบ่ายก็เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาเย็นก็เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาค่ำก็เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาเที่ยงคืนก็เป็นเวลาตื่นรู้ นะดึกดื่นเที่ยงคืนย่ำรุ่งก็เป็นเวลาตื่นรู้ เราต้องมีเวลาตื่นรู้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีเวลาอยู่นี้ในชีวิต ก็เรียกว่าเวลาชีวิต เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน แต่ทุกคนต้องมีเวลาตื่นรู้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาตื่นรู้เนี่ยเราจะจมปักนะครับ อยู่กับความทุกข์ อยู่กับธาตุขันธ์อายตนะที่เป็นบ่อแห่งความทุกข์ เราจะจมบ่อ ตาบ่อหูบ่อจมูก บ่อลิ้นบ่อกายบ่อใจ บ่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ บ่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อเราตื่นรู้เราก็ตื่นออกจากบ่อนะครับลุกขึ้นออกจากบ่อ บ่อแห่งความทุกข์ ทุกข์เพราะผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกข์เพราะว่าความนึกคิดปรุงแต่ง ทุกข์เพราะความรู้สึกเพราะอารมณ์นะครับ เราก็เลยต้องมีเวลาตื่นรู้ เมื่อมีเวลาตื่นรู้แล้วก็นอกเหนือการเวลาไป คือนอกเหนือการเวลาที่จะมีทุกข์ ไม่มีเวลาที่จะเป็นทุกข์ ไม่มีเวลาที่จะเอาทุกข์หรือได้ทุกข์หรือว่าเกิดทุกข์กับตัวเราเอง เวลามีแต่เวลา ตื่นรู้นะครับ ตื่นรู้สดชื่นเบิกบาน นี่สำหรับพระอริยเจ้าอรหันต์ท่านจะตื่นรู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลา ท่านมีแต่เวลาตื่นรู้ นะครับ แต่ปุถุชนคนทั่วไปนั้น มีแต่เวลาที่จะ เรียนทำงาน หาอยู่หากิน นะครับ ใช้ชีวิตดิ้นรนเที่ยวกินเล่น นะครับ หาความสนุกสนานเพลิดเพลิน หาความยินดียินร้าย หาความรักความโลภความโกรธความหลง มีชีวิตขาดความอิสระนะครับ ต้องเป็นหนี้เป็นทาสของความทุกข์ ซึ่งปุถุชนก็จะเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อเราได้มีศรัทธา ได้ฟังธรรมของพระอริยะ ได้ใคร่ครวญธรรม ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมดีแล้ว เราก็ต้องมีการเวลาที่ตื่นรู้ เวลาที่ตื่นรู้เป็นเวลาที่เราจะมีความสุขสงบเย็น เป็นเวลาที่เราจะได้เบิกบานเพลิดเพลิน อยู่กับความสดชื่น เวลาตื่นรู้เป็นเวลาที่เราจะต้องมีตลอดเวลา จะยืนเดินนั่งนอนเราต้องมีเวลาตื่นรู้นะครับ เพราะเวลาตื่นรู้นั้นเป็นเวลาที่คนเรานั้น หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดเวร หมดกรรม ต้องมีเวลาตื่นรู้ตลอดวันตลอดคืน ตื่นรู้ทุกเรื่องนะครับ ทุกเวลา ถ้าเรายังมีเวลาที่จะหายใจอยู่ ก็ต้องมีเวลาตื่นรู้ ถ้าเราหมดเวลาหายใจ นะครับ ถ้าเราไม่ตื่นรู้เราก็จะตกอบายนะครับ ไปที่ลำบาก ไปที่ยุ่งยาก แต่เวลาใดที่เราตื่นรู้ ถึงแม้เราหมดลมหายใจ เราก็ยังนิพพาน ถึงแม้เรามีลมหายใจอยู่ ถ้าเรามีเวลาตื่นรู้ ลมหายใจนั้นเป็นลมหายใจแห่งความสุข ไม่ทุกข์ไม่ทรมาน ชีวิตที่มีเวลาตื่นรู้ ก็เหมือนมีเวลาได้พักผ่อน มีเวลาได้กินข้าวได้นอน ได้อาบน้ำ นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราได้พักผ่อนหย่อนใจนั้นเป็นเวลาที่เรามีความสุข มีกำลังกายกำลังใจเกิดขึ้น แต่นั่นเป็นชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าเราไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนไม่ได้อาบน้ำนะครับ เราก็จะทุกข์ทรมาน แต่ เรื่องของธรรมะ เรื่องของชีวิตนั้นเราต้องตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อมีเวลาตื่นรู้ เราก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ไม่เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ เราจะละนิวรณ์ต่างๆได้ ไม่ว่ากามฉันทะ พยาบาท ง่วงเหงานอน ความฟุ้งซ่าน ความเลงเลสงสัย หรือว่าทุจริต พูดปดคำหยาบ เพ้อเจ้อเหลวไหล การฆ่าลักประพฤติผิดในกามต่างๆ ความเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียนก็ไม่มี เพราะว่าเรานั้นมีเวลาตื่นรู้ เวลาที่ตื่นรู้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะใช้ชีวิตกับลมหายใจที่เหลืออยู่ เพราะว่าเมื่อเรามีเวลาตื่นรู้ เราก็จะไม่ยึดถือชีวิตเป็นจริงเป็นจัง ไม่ยึดถือสังขาร ไม่ยึดถือธาตุธรรมทั้งหลาย อายตนะทั้งหลาย โดยความเป็นเราหรือของเราหรือตัวตนของเรา เพราะผู้ที่ตื่นรู้นั้นระมัดระวังที่จะไปจับฉวยไปหยิบถือขันธ์ทั้งห้ามาเป็นตัวเป็นตน หรือว่ามาเป็นภาระหนัก เพราะมองเห็นเข้าใจรู้เรื่องแล้วว่า ขันธ์ทั้งหลายเป็นภาระหนัก จึงสลัดสละละปลงปล่อยวาง ไม่ห่วงขันธ์ไม่ห่วงธาตุไม่ห่วงอายตนะ คือไม่ห่วงทุกข์ เพราะมีเวลาตื่นรู้ เวลาที่ตื่นรู้เป็นเวลาที่มีสติพร้อม มีความรู้สึกตัวพร้อม มีศรัทธา มีความเพียร มีสติสมาธิปัญญา เรียกว่ามีอินทรีย์แก่กล้าที่จะสลัด สละละอกุศลธรรม นะครับ หรือว่ามิจฉาทิฏฐิ หรือว่าตัณหาทิฏฐิอุปทาน หรือว่าอวิชชา หรือว่าทุจริตต่างๆได้ เพราะธรรมชาติที่ ตื่นรู้นั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่เกาะเกี่ยว ไม่เหนี่ยวรั้ง ไม่จมแช่อยู่กับวังวนแห่งความทุกข์ หรือกระแสแห่งความทุกข์ กระแสแห่งตัณหา หรือว่าความมืดคือโมหะ ให้มีเวลาตื่นรู้นะครับไม่ว่ายามค่ำคืน ยามฟ้าสาง ยามกลางวันกลางคืน ก็ให้มีเวลาตื่นรู้สม่ำเสมอ เมื่อเรามีเวลาตื่นรู้หมายความว่าชีวิตเรานั้นไม่ถูกอวิชชาตัณหาทิฏฐิครอบงำ เราก็จะใช้ชีวิตอย่างปลอดโปร่งโล่งเบาสบายอิสระ ปราศจากทุกโศกโรคภัยไม่มีเคราะห์ ไม่มีกรรมไม่มีวิบากไม่มีกิเลส เพราะผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานแล้วนั้นเป็นผู้ที่หมดความสงสัยหมดความสับสนหมดความมึนงงกับชีวิต นะครับ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ผู้ที่ตื่นรู้แล้วนั้นเป็นทั้งพระพุทธนะครับคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือผู้ตรัสรู้ตาม พระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมคือความว่างเป็นพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ได้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์นะครับเราก็จะมีที่พึ่ง ที่พึ่งของ คนทั่วไปพระอริยเจ้าพระอรหันต์ก็คือท่านเป็นผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสเป็นผู้ที่หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะท่านตื่นรู้และเบิกบานนะครับ เพราะท่านมีเวลาตื่นรู้ยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดวันตลอดคืนตลอดชีวิตไม่มีช่องว่างให้โมหะราคะโทสะ โลภะเข้ามาครอบงำจิตวิญญาณได้ เพราะว่าจิตนั้นปราศจากอวิชชาไม่มีนิวรณ์ครอบงำไม่มีทุจริตไม่มีความ เสื่อมโทษทุกข์ ฉะนั้นท่านทั้งหลายผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ให้เป็นผู้ตื่นรู้นะครับตื่นรู้ เวลาที่เราตื่นรู้เราได้มีตลอดเวลาทุกอิริยาบถเราต้องตื่นรู้ ตื่นรู้สดชื่นเบิกบานไม่ติดขัดข้องคาในกรรมกิเลสและวิบาก เป็นผู้ตื่นรู้ก็จะไม่สงสัยไม่หวาดระแวง นะครับ ในเรื่องราวของชีวิตนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องตื่นรู้ถ้าเราไม่ตื่นรู้เราก็จะเครียดนะครับเครียดเพราะว่าเรามัวแต่คิดคิดหวาดระแวง ใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับธรรมชาติภัยพิบัติโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์บนโลกนี้ ท่านก็เลยให้เรานั้นตื่นรู้ มีเวลาตื่นรู้นะครับมีเวลาตื่นรู้ที่จะ พ้นจากทุกโศกโรคภัยพ้นจากเวรกรรมเคราะห์ร้ายพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากความพลัดพรากผิดหวัง ผู้ที่ตื่นรู้แล้วย่อมเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสตินะครับเป็นผู้ที่ว่าง จากนิวรณ์เป็นผู้ว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์เป็นผู้ที่ไม่วุ่นวาย ผู้ที่วุ่นวายอยู่ในโลกทุกวันนี้เพราะว่าไม่ได้ตื่นรู้หลงไหลไปตามอารมณ์ตามความคิดความรู้สึกความเชื่อความอยากความต้องการ ก็เลยผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบผิดกฎกติกาผิดศีลผิดธรรมผิดธรรมวินัย เพราะโลกทั้งหลายนั้นถ้าหากเราไม่ตื่นรู้เราจะเป็นไปตามกิเลส ไปตามกรรมไปตามวิบาก ไม่สดชื่นไม่ตื่นไม่เบิกบานก็มีชีวิตอย่างวุ่นวายนะครับเพราะชีวิตที่วุ่นวายนั้นเป็นชีวิตที่ไม่สงบเย็น ผู้ที่มีชีวิตที่สงบเย็นจะต้องเป็นผู้ที่ตื่นรู้นะครับเป็นผู้ตื่นรู้ ตื่นรู้จากอะไรจากความปรุงแต่งจากความนึกคิดจากความวิตกกังวลจากความห่วงนะครับ เพราะคนเราผู้ที่ยังไม่ตื่นรู้ก็จะใช้ชีวิตไปแบบสลึมสลืองวงเงียใช้ชีวิตแบบขาดตอนขาดวรรคชีวิตไม่สำเร็จรูปนะครับชีวิตต้องปรุงแต่งตลอด ก็เลยไม่หยุดไม่นิ่งไม่เฉยนะครับ ก็เลยต้องมีชีวิตที่ตื่นรู้นะครับ เวลาตื่นรู้เป็นเวลาที่ทุกคน ที่ไม่ว่าหลับตาหรือลืมตาก็ต้องตื่นรู้ทุกเพศทุกวัยต้องมีเวลาตื่นรู้ ถ้ามัวแต่งมโขงคอยดูคอยฟังคอยรู้คอยเห็น อยากรู้อยากเห็นนะครับคอยตำหนิเพ่งโทษคอยเบียดเบียนอยู่มันไม่ตื่นรู้นะครับ ฉะนั้นเราก็เลย <laughs> ต้องตื่นรู้นะครับ เพราะการตื่นรู้ทุกครั้งทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ ถ้าหากเราหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ได้นะครับเราก็จะไม่ตื่น ทุกครั้งที่เราตื่นแล้วเราก็จะ ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยหัวเราะได้ยิ้มได้ เมื่อเรานึกถึงความหลังนะครับที่ผ่านมาในชีวิตของคนเราเนี่ยที่มันได้เกิดความยุ่งยากเดือดร้อนนะครับทั้งกายทั้งใจเกิด พันธะปัญหาเกิดเรื่องราวผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายก็เพราะว่าเราไปลุ่มหลงในความคิดคำพูดคำทำของตัวเองและผู้อื่นไปเชื่อกรรมเชื่อกิเลสเชื่อวิบากก็เลยไหลไปตามกรรมความคิด ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเรายังเป็นปุถุชนก็ผิดพลาดพลั้งเผลอเป็นระยะระยะ แต่เมื่อเราเป็นอริยเจ้าเป็นอรหันต์แล้วก็เว้นความผิดพลาดลดละเลิกความผิดพลาดพลั้งเผลอ เพราะทุกครั้งที่เราตื่นรู้สติสติเต็มบริบูรณ์ก็สามารถที่จะละเว้นนะครับสิ่งที่ไม่ควรคิดเขาเรียกว่าอกุศลสิ่งที่ไม่ควรประพฤตินะครับก็เรียกว่า บาปกรรมต่างๆก็เว้นได้ ฉะนั้นให้เราทุกท่านทุกท่านทุกคนนะครับตื่นรู้นะครับให้มีเวลาตื่นรู้กับชีวิต ครับเขาเรียกว่าเวลาตื่นรู้เวลาชีวิต เวลาตื่นรู้เป็นเวลาที่สำคัญมากนะครับเพราะทำให้ชีวิตของเรานั้น ไม่ต้องประมาทนะครับไม่ต้องโทษขังไม่ต้องโทษจำคุกไม่ต้องโทษเวรโทษภัยไม่ต้องโทษใครนะครับเพราะว่าเราตื่นรู้แล้วทุกครั้งที่เราตื่นรู้ เราจะใช้ชีวิตอย่าง สดชื่นนะครับ ไม่มีใครจะต้องเศร้าหมองหรือโศกเศร้าหรือเสียใจไปกับการตื่นรู้ ไม่มีใครต้องเดือดร้อนไปกับการตื่นรู้นะครับมีแต่ทุกคนจะมีความผาสุกร่มเย็นร่มรื่น ใช้ชีวิตอย่าง ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ เพราะว่าที่เราเหน็ดเหนื่อยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะเราไม่ตื่นรู้นะครับเรา หลงนะครับเราหลงไปกับอารมณ์ อารมณ์พาคนเราขุ่นมัว พาคนเรานั้นเตลิดไปกับความสนุกสนานคึกคะนองก็เลยไม่มีความ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ฉะนั้นให้เรา ตื่นรู้นะมีเวลาตื่นรู้ตลอดเวลา เวลาที่ตื่นรู้เป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดเป็นเวลาที่สบายเป็นเวลาที่ผ่อนคลาย เป็นเวลาที่สิ้นเวรหมดกรรมเป็นเทเวลาที่ไม่ต้องทุกข์ยากลำบากกับสังขาร นะครับฉะนั้นให้เราเป็นผู้ตื่นรู้นะครับให้มีเวลาตื่นรู้ เพราะว่าเวลาของเราเหลือจำกัดละ ฉะนั้นเราต้องมีเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อที่จะการตื่นรู้ นะครับเวลาแห่งการตื่นรู้ สำคัญมากเพราะว่าเมื่อเราตื่นรู้แล้วเราจะนิพพานได้ นะครับเราจะหลุดพ้นจากนรก จากสวรรค์จากพรหมยมโลกพ้นจากมารได้นะครับจะเป็นผู้หลุดพ้นเข้าสู่นิพพาน เพราะเวลา แห่งการตื่นรู้ได้ใกล้เข้ามาถึงแล้วเพราะภัยพิบัติต่างๆในโลกทุกวันนี้เยอะแยะมากมายไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลาฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวสึนามิอากาศเสียพายุพัดโรคร้าย กำลัง ทรมานมนุษย์อยู่ฉะนั้นเมื่อเราตื่นรู้เราก็จะว่างจากตัวตนจากของตนจากสัตว์จากบุคคล เราก็จะนิพพานได้แม้ว่าเหตุภัยเหตุร้ายเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต ถึงจะทำให้ชีวิตนั้นสูญสิ้นไปก็นิพพานไม่ต้องเดือดร้อนกับสังขารที่ต้องทิ้งขว้าง ใช้ชีวิตอย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเขาเรียกว่าเวลาแห่งการตื่นรู้ เหมาะถึงเวลาวัย กับทุกท่านทุกคนแล้วฉันอย่ารีรออย่ารอช้าอย่าอ้างนู่นอ้างนั่นอยู่เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วสำหรับผู้ที่กำลังหลงไหลชีวิตอยู่ให้ตื่นรู้นะครับเป็นเวลาที่ต้องตื่นรู้แล้วนะครับ เวลาแห่งการตื่นรู้นะครับสำคัญไว้ให้ท่องเสมอว่าเวลานี้ถึงเวลาที่ต้องตื่นรู้แล้วไม่ใช่เวลาที่หลับไหลไม่ใช่เวลาที่ ลุ่มหลงหรือว่ามัวเมาหมกมุ่นในสังขารทั้งหลาย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายกำลังเดินไปหาความตาย ไปหาความทุกข์ ไปหาความชรา ไปหาความพลัดพราก นะครับ ฉะนั้นเราต้องตื่นรู้เพื่อจะได้ หมดห่วง หมดกังวล จะได้เบา จะได้วางภาระทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ตื่นรู้อย่าลืมทุกท่านทุกคนนะครับ ให้ทุกท่านทุกคนตื่นรู้นะครับ ให้มีเวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้ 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 เปรียบเหมือนนาฬิกาที่เดินทุกขณะ ให้รู้สึก ว่าเดินอยู่ ก็คือให้รู้สึกว่าเวลาตื่นรู้อยู่ ให้รู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้ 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 คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่านั่งยืนเดินนอนคิดพูดทำไปไหนมาไหนใช้ชีวิต จะไปเรียนไปทำงาน นะครับ ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ ระลึกเสมอว่า เวลานี้คือเวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้ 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 อย่าลืมเวลาตื่นรู้นะครับ ทุกท่านทุกคน เวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้ เวลาตื่นรู้นะครับ